ภุมมาจยันตุเทวาทละทละวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสาธุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ลั่นของสามที ครับ ต่อนี้เราจะกล่าวคำนะครับ เชิญ อินพรหมยมยักษ์ นาคา นาคีพระเพลิงพระพายให้มารับเครื่องเซ่นไหว้นะครับ ขอให้กล่าวตามข้าพเจ้าดังนี้นะครับ อัคคี พระหู บุพผัง สักกาละ วันทนัง พรหมเมธ พรหมัง อินตะลัง เทวานัง อาจาริยะ เทวะ ธรณีคงคา สัพพะเทวานัง เทวตา อาคันตุกะ สาธุกัง มุนิวระ วจนัง นะมัสสะ กาลิยะ เทวะโสถี พระวันตุเม เอ่ยชื่อตัวเองนะครับข้าพเจ้า อดีตตัวขอน้อมถวาย ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องที่ตั้งตามที่มี เพื่อเป็นการสักการะ วันทา พรหมเมธ พระอินทร์ เทวดาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหน แม่ธรณี แม่คงคา ล้วนแต่องค์เทพเทวาทั้งหลาย
นะเขาจะรอแล้วนะรีบเขียนเลยนะ
เทวดาที่ล่องหนสัญจรไปมา ลุกเทวดา พฤกษเทวดา พระฤาษีทั้ง108ที่อยู่ทั่วไป ข้าพเจ้าขอนมัสการ มอบถวาย ของที่ตั้งจัดไว้ พร้อมทั้งพระพลาที่ ขอเทพเทวาทั้งหลาย จงรับ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่เตรียม
สยามเทวาธิราชาเทวาติเทวามหิติกาเทยรัตทางอลุปขันตุอโลเคเนะสุขานะจัก เอเตนะสัจจะวเทนะสุวัตโหตุสัพพะสยามเทวานุภาเวนะสยามเตวเตสาทุกขโลกาเวลาโสกาจตุจุปัตวาอเนกาอันตรายาปิวินัสตุอเสสโตทยสิทธิตตนังลาพังสุทธิสขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังตุติจวยสวาสัตตะสะวัต สัตตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเม ลั่นของหนึ่งที โอมปรเมสมัตกาลัมองกาลนิสวะลัมคุมเลสยมพุงปัสสวะวิสนุไวยทานะโมโปตินุปัมทะละมายิจานังยะไวยลาทะมุลัมสทานันตละวิมุสตินันนมัตเตนมัตเต จะกาลังตโถวาจะเอตามากาลยตมัน ตะลามากถะนาลัมลาจสะละวะปฏิตัมสัมโพภะกะละโลทิวะทิตัมมะตัมยะ อัมมเห
วางศิลาฤกษ์อุโบสถนะครับนะ
อิติปิโสภควา ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วยกมือเหนือระหว่างคิ้ว ปนกกราบก้มนมัสการข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนชาววัดวังบ่อ และ คุณพ่อทองใบภูลธนพัฒน์ ขอระลึกสรรเสริญเจริญ พระคุณถึงพระบิดร 21 คุณมารดา 22 พระแม่โพธิ์ศพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรม 38 คุณพระสงฆ์ 14 คุณพระอาจารย์ 10 ทิศ คุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาจารย์ คุณพระอนุสา สนาจารย์
เวลาอยู่นะครับนะท่านใดมีแล้ว
คุณพระธรณี21คุณพระคงคา12คุณพระเพลิง6คุณพระพาย7คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณอัศวาสคุณปัสสวาทคุณมิสวาทคุณณดวงแก้ว3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรค4คุณมรรคคุณผล4คุณพระนิพพาน1จึงรวมเป็นคุณพระนวโลกุตตรธรรมด้วยเดชาข้าพเจ้าขอจะทำการสิ่งใดจงให้ประสิทธิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีปลไหลโกดคุณพระฤาษีพิราบคุณพระฤาษีหน้าวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีสมมิตร คุณพระฤาษีโรงงานหล่อพระเหรียญทองคุณพระฤาษีที่มีฤทธิ์ทั้ง108องค์อันทรงฤทธาคุณพระนเรศวร คุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีคุณพระเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีอันเป็นที่เคารพนับถือฝูงชนคุณพระทศพลคุณพระเจ้าทั้ง30ทัศอันเป็นบารมี
ตอนนี้ก็
คุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระ ธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาล คุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอุปคุตเถระคุณพระคัพภวัมวดีคุณพระตรีนิสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณว่านและคุณยาคุณตะกุดพิสมร คุณผ้าประเจียกคุณพระมงคลคุณพระมหาศาสตราอันเลืองเดชวิเศษสุดคุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระเสาร์10คุณพระพฤหัสบดี19คุณพระราหู12คุณพระศุกร์21คุณพระเกศ9คุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้อุบัติมาขอให้สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยังตะลาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตยังสัพพสุขีภวันตุเม ลั่นกองเก้าครั้ง
เอาเรียนเชิญนะครับญาติโยมสาธุชนยังไม่ได้แผ่นทอง ไปใช้หล่อวัด นะครับนะ มีเวลา เดี๋ยวในเวลา 10:15 น.จนถึงเวลา 10:10
ตาม ตำรับเรียนไว้ไหว้ครูก่อนขอยอกรปนกก้มเกศา
กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปเลย
ต่างดอกไม้ธูปเทียนและมาลา
ในบริเวณ
ที่เรียนมาจนครบจบภากร
ว่าได้เลยนะครับนะ
ทั้งครูสอนครูหัดได้จัดสรรเคารพท่านทุกครั้งที่สั่งสอนทั้งครูพักรักจำกล่าวคำวอนลูกขอพรเพลี่ยงพล้ำจงอภัย
แจ้งไปยังคณะ
ตามแนวทางที่ภาคเพียรได้เรียนหัด
เจ้า ตอนนี้
สารพัดศิษยาได้อาศัย
พร้อมแล้ว เตรียมอาหารถวายพระคุณเจ้ายกมาที่หน้ากุฏิหลวงพ่อได้เลยเจ้าค่ะ
สอน คำวอนลูกขอเพียงพล้ำจงอภัยตามแนวทางที่ภาคเพียรได้เรียนหัดสารพัดศิษยาได้อาศัย
เจ้า
อักขระเลขยันต์ภาษาไทย
ถวายได้ที่
ขอกราบไหว้น้อมนบครบทุกองค์ทั้งเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์ที่สามารถเรียนมาตามประสงค์ไหว้ทั่วไปไม่จำเพาะและเจาะจง
บริเวณด้านหน้ากุฏิเจ้าว่าเลย เจ้าหน้าที่ได้เตรียมโต๊ะและรองไว้สำหรับพระคุณเจ้า
น้อมจำนงระลึกถึงซึ่งพระคุณ ลั่นฆ้องสามที
บริเวณด้านหน้า ลง ที่จะถวาย พระคุณเจ้ายกมาได้เลยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหอยทอดขนมจีนทอดมันนะ
เป็นอัน เสร็จพิธีในการ
ทุกโรงทานนะครับน้อมมาถวายพระคุณเจ้า
อัญเชิญนะครับแต่บทต่อไปผมจะสวดเพื่อครอบคุณ
ยกมาได้เลยนะครับที่หน้ากุฏิสงฆ์เลยนะครับนะ
ทุกที่ทุกท่านนะครับให้รอดปลอดภัยโดยคาถาพระยอดพระไตรปิฎกนะครับ อิติปิโสภควาอรหังวัตโสภควาอิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวโสภควาอิติปิโสภควาวิชาตสัมปันโนวโสภควาอิติปิโสภควาสุขโตวโสภควาอิติปิโสภควาโลกวิทูวโสภควาหันตังสานังคตามิหันตังเสียสานามามิสัมมาสัมพุทธังสานังคตามิสัมมาสัมพุทธังเสียสานามามิวิชาตสัมปนังสานังคตามิวิชาตสัมปนังเสียสานามามิสุขตังสานังคตามิสุขตังเสียสานามามิโลกวิทังสานังคตามิโลกวิทังเสียสานามามิอิติปิโสภควาวัตโลโสภควาอิติปิโสภควาปุริยธรรมังสิทาติวัตโสภควาอิติปิโสภควาสัทธาเทวมุตตานังวโสภควาอิติปิโสภควาพุทโธวโสภควาอุตรังสานังคตามิอุตรังเสียสานามามิปุริธรรมสาติทานังคตามิปุริธรรมสาติเสียสานามามิสัทธาสิริมงคลกับตัวเอง ข้าพเจ้า ขออาราธนา บารมี30 ทัศ ขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะในวันนี้
ภัตตาหารที่ฉันแล้ว
พระพุทธชินราช
นิมนต์พระคุณเจ้าทำวัต ฉันเลยนะครับนะ
ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวด
อยากจะให้พระใช่ไหมลูก
เม็ดทราย
นี่จะ
ในท้องมหาสมุทรทั้งสี่
อ๋อ
ด้วยเดชะ พระพุทธานุภาพ พระธรรมานุภาพ พระสังฆานุภาพ พระบารมีพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย
ใกล้จะสำเร็จแล้ว
และพระบารมีขององค์พระสมณะโคดมบรมครู
วัตถุประสงค์ที่เราวางไว้ก็ใกล้จะบรรลุวัตถุประสงค์
ขอให้ทรงพลัง
ภายในไม่นานนี้นะ
มายังตัวข้าพเจ้า
เก้าอี้พอไหมเก้าอี้
จงดลบันดาล
พอไหมเก้าอี้นะ
ให้ข้าพเจ้า หายจากโรคภัยไข้เจ็บ และสัพพะเคราะห์ทั้งหลาย ในกายของข้าพเจ้า จงหายสิ้นไปทั้งหมด ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง ครับผมคณะกรรมการครับที่อยู่ในส่วนของการบริการ น้ำนะครับ ขอให้เดินน้ำ บริการให้กับ สาธุชน คนใจบุญของเราในเต็นท์ให้ทั่วถึงเลยครับนะครับขอความกรุณาครับเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อน ตอนนี้ทอง